ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายได้นะคะ ถ้าภาพไม่สดภาพแบบ ไม่ชัดเจนบอกด้วยนะคะ บอกด้วย เพราะว่ามันภูเขาสูงมากเลยค่ะ อาจจะไม่มีสัญญาณ เราไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ยังอีกไกลนะคะ สวยมากเลยค่ะ สัญญาณชัดเจนไหมคะ บอกพี่เน่ด้วยนะคะ สัญญาณชัดเจนไหม ทักทายกันเข้ามานะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะ อุ้ยดอกไม้สวยมาก เดี๋ยวกดตรงนี้เป็นไฮไลท์ <laughs> มันสวย สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอได้นะคะ ถ้าถูกใจแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไปต่อนะคะ สวยมาก ดอกไม้กำลังออกดอกสวยมาก ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ สวยมากเลย ดอกใหญ่มาก สีเหลือง ดูค่ะ ตรงนี้สวยมากเลย โอ้ย นี่ค่ะดอกไม้สวยมาก สวยมากเลยค่ะ โอ้ยตรงนี้ยิ่งสวย สุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะคะ เข้ามาชม ภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ค่ะ วันนี้พี่เนตรนะคะมา hiking ค่ะ จาก Krua Thai Jai Swiss ค่ะ ดูค่ะดูความงามของธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ สวยงามมากเลย ภาพชัดเจนไหมคะ ภาพชัดเจนไหม ถ้ายังไงก็ บอกด้วยนะคะ เพราะว่าภูเขามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ อาจจะไม่ชัดเจน ไปต่อค่ะ เราไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เราจะเดินไปด้วยกันเรื่อยๆค่ะ ชมความงามของธรรมชาติไปด้วยกันเรื่อยๆ ดูค่ะ สวยงามมาก จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ความสูงชัน จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ภาพชัดเจนไหมคะ ถ้าภาพไม่ชัดเจนบอกด้วยนะคะ ดูค่ะบรรยากาศ แต่ไม่ร้อนนะคะ ยังมีหิมะอีกนะคะ ที่ขาวๆคือหิมะ ตรงนี้เราต้องผ่านด่านหิมะค่ะ ดูค่ะบรรยากาศ สวยมากเลยค่ะ ไปต่อค่ะ สวยมาก ถ้าภาพไม่ชัดยังไงบอกด้วยนะคะ ตรงนี้สวยมาก